สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Singha Channel ในเมืองไทยนั้น รถกระบะที่ใหญ่ที่สุดคือ Ford Ranger Raptor แต่ในต่างประเทศนั้นยังมีรถกระบะ ฟูลไซส์ ที่ขนาดใหญ่กว่านั้นมากมาย โดยเฉพาะตลาดอเมริกัน ด้วยสภาพถนนบ้านเขาที่ใหญ่กว่า และไกลกว่าบ้านเรามาก ไม่ว่าจะฝนตก หิมะถล่ม ก็ลุยได้มากกว่า จะลากรถบ้าน ลากเทรลเลอร์ ลากเรือ ขนของใหญ่ได้สบาย แต่ราคากลับไม่ได้แพงมาก ยังดูเท่ หล่อ พร้อมรองรับงานที่โคตร heavy duty วันนี้จะพาคุณไปดูแปดสุดยอดรถกระบะอเมริกันพันโหด ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่คนไทยอาจไม่ค่อยได้เห็น ที่ผลิตขายจริง ไม่ใช่รถโชว์ อี พี หนึ่ง Apocalypse Hellfire หกคูณหก เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถใช้งานได้จริงบนถนน ที่สุดขีดที่สุดที่เงินคุณจะสามารถซื้อได้ในอเมริกานะ จากบริษัท Apocalypse ในฟลอริดา บนพื้นฐานของ Jeep Gladiator ได้รับการ modify ใหม่ทั้งหมด กระจังหน้าเหล็กหนา ดูหล่อ ดูโหด และบึกบึนมาก ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ฮูดไฟเบอร์หล่อขึ้นรูป ขุมพลังจาก Dodge Hellcat วี แปด Supercharger ให้กำลังถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า เพิ่มขยายเพลาอีก สอง เพลา เป็นระบบขับเคลื่อน หก ล้อ ยางขนาดใหญ่ สี่สิบ นิ้ว ราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สี่จุดแปด ล้านบาท ไม่รวมภาษี Hummer เอช วัน Mil-Spec Automotive จุดเริ่มต้นของ Hummer ในช่วงยุค แปดสิบ รถที่สร้างขึ้นมาสำหรับกองทัพสหรัฐ อย่างจี๊ปเริ่มล้าสมัย กองทัพสหรัฐจึงร่วมมือกับ เอ เอ็ม General ริเริ่มโครงการผลิตรถฮัมวี่ที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าจี๊ปในทุกด้าน เวอร์ชั่นสำหรับคนทั่วไป ภายใต้แบรนด์ใหม่ที่มีชื่อว่า Hummer ออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มันได้รับความนิยมในอเมริกาเป็นอย่างมาก เพราะเซเลบดาราคนดัง ต่างก็ซื้อมาใช้เพื่อความเท่ จนในปี สองพันสิบ กลับประสบปัญหาด้านยอดขายอย่างหนัก ด้วยความนิยมที่ลดลง บวกกับกระแสภาวะโลกร้อนกำลังมาแรง รถใหญ่ปล่อยมลพิษมาก จึงเริ่มมีปัญหาจนถึงขั้นบริษัทล้มละลาย และหายไปจากตลาดอเมริกาในที่สุด แต่ก็สามารถกลับมาใหม่ได้อีกครั้งด้วย Hummer อี วี โดย Mil-Spec Automotive สำนักแต่งสัญชาติอเมริกัน นำ Hummer เอช วัน รุ่นดั้งเดิม มาตกแต่งใหม่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Duramax หกจุดหก ลิตรแบบดั้งเดิม ให้กำลังถึง ห้าร้อย แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ราคา สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ เก้าจุดสาม ล้านบาท ถ้ารวมภาษีนำเข้า คาดว่า สิบสี่ถึงสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว Dodge Mega Cab Ram สามพันห้าร้อย กระบะยักษ์อเมริกันจากไครสเลอร์ ภายใต้แบรนด์ Dodge เพื่อเป็นรถกระบะสำหรับการลากจูง จะลากรถบ้าน ลากเรือ ยังไงก็ไม่หวั่น ด้วยแรงบิดมหาศาลกว่า หนึ่งพัน นิวตันเมตร เครื่องยนต์คัมมิน วี หก หกจุดเจ็ด ลิตร เทอร์โบดีเซล ให้กำลัง สี่ร้อยหก แรงม้า แรงบิดอันหฤโหดกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์เบนซิน เฮมิ วี แปด หกจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง สี่ร้อยสิบหก แรงม้า ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาร์ทไทม์ ลากจูงได้สูงสุดกว่า สิบห้า ตัน บรรทุกได้กว่า สามจุดสี่ ตัน ภายในสวยงามหรูหรา พร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดห้า ล้านบาท ไม่รวมภาษี Ford เอฟ หกห้าศูนย์ Super Duty รถกระบะขนาดใหญ่ยักษ์ ใช้เป็นรถบรรทุกก็ได้ รถกระบะก็ดี พร้อมสู้งานหนัก เป็นที่นิยมพอสมควร ในตลาดอเมริกัน วางใจได้ เรื่องความแข็งแกร่ง มีให้เลือก สาม สไตล์ แคปธรรมดา ซูเปอร์แคป และครูแคป เครื่องยนต์ หกจุดเจ็ด ลิตร วี แปด เทอร์โบดีเซล ให้กำลัง สามร้อยสามสิบ แรงม้า เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เจ็ดจุดสาม ลิตร ให้กำลัง สามร้อยห้าสิบ แรงม้า น้ำหนักบรรทุกสูงสุดถึง สิบหก ตัน ราคา เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองจุดเก้า ล้านบาท ไม่รวมภาษี
forty-seven thousand miles. No check engine lights, no trouble code.
ในช่วงนานาสาระ เฟืองท้ายรถออฟโรดหรือ Differential มันทำงานอย่างไร แบบ Limited Slip และแบบ Diff Lock มันต่างกันไหม ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ เฟืองท้ายนอกจากจะทำหน้าที่รับกำลังของเครื่องยนต์โดยส่งผ่านเพลาแล้ว ยังสร้างความแตกต่างในการหมุน ระหว่างล้อซ้ายและล้อขวาในขณะเข้าโค้ง เช่น เวลาเข้าโค้งทางซ้าย ล้อด้านขวาจะใช้ระยะทางมากกว่า เพราะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางการหมุนมากกว่าล้อซ้าย จึงจำเป็นต้องมีความแตกต่างในการหมุนของล้อในระหว่างเลี้ยว ถ้าหากล้อหมุนเท่ากันในการเลี้ยว จะเป็นอาการแบบขืนๆ จึงจำเป็นต้องมีความแตกต่างในการหมุนของล้อในระหว่างเลี้ยว กรณีล้อข้างหนึ่งติดลม การส่งถ่ายกำลังจะถูกส่งไปยังล้อที่มีแรงเสียดทานน้อยกว่า ทำให้เกิดอาการล้อหมุนฟรี ส่วนล้ออีกด้านก็จะไม่มีแรงบิดมากพอ เพื่อทำให้ตัวรถออกจากอุปสรรคไปได้ Limited Slip จึงเกิดขึ้น หลักๆ คือไม่ให้แรงไปที่ล้อที่หมุนฟรีอย่างเดียว ให้มีแรงเหลือมาล้ออีกฝั่งด้วย จะได้มากี่เปอร์เซ็นต์นั้นก็ขึ้นอยู่กับการเร่งเครื่องยนต์ ขึ้นอยู่กับแรงบิดหรือตามความเร็ว อัตราการส่งถ่ายกำลังสองล้อ อาจเป็น สามสิบ เจ็ดสิบ บางครั้งก็ยังไม่สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ ช่วงล่างแบบ Diff Lock จะทำการล็อกการส่งถ่ายกำลัง ไปยังล้อทั้งสองข้าง ให้เท่ากันตลอดเวลาแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ให้มีแรงตะกุยเท่ากัน จึงสามารถข้ามอุปสรรคไปได้มากกว่า Traction Control คือระบบป้องกันการลื่นไถล เช่น เมื่อฝนตกถนนลื่น เมื่อมีหิมะ ทำงานร่วมกันกับระบบควบคุมการทรงตัว และระบบเบรกป้องกันล้อล็อก หรือเบรก เอ บี เอส เมื่อระบบตรวจพบล้อข้างใดข้างหนึ่ง เกิดหมุนเร็วผิดปกติ ระบบจะสั่งเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรก ไปยังล้อที่ตรวจพบว่าหมุนฟรี ทำการจับปล่อยจับปล่อยไปจังหวะ ลดอาการลื่นไถล และให้เกิดแรงเสียดทานกลับมาดังเดิม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หกพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ด้วยนะครับผม ครับเพื่อนสาวครับ ค่ะก็ขอบพระคุณเกียรติผู้มีแก่
เกลียดผู้มีแก่ครับเล่นมุกอะ เล่นมุก